สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมเองนายไหลคนเดิมวันนี้เราก็ไปอยู่กับเกมย้อมแมวไนท์กันอีกเช่นเคยคราวนี้มาถึงคิวของน้องแมวมีมที่ทุกคนรู้จักกันดีอย่างเจสสิก้ามาคราวนี้นางมาในลุคใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแต่ความสามารถของนางนั้นจะดีแค่ไหนจะคุ้มค่ากับการกดหาหรือไม่เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังแบบสั้นๆตามสไตล์วัยรุ่นเซิร์ฟจีนกับช่วง Operator Review ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปเลย
指揮官、応答願います。こちらジェシカ、前線に到着。作戦スタンバイ。
Jessica The Liberated ตัวละคร หก ดาว class Defender มาในสายของ Sentinel Iron Guard Trait ของนางนั้นจะสามารถบล็อกศัตรูได้ สาม เป้าหมาย และยิงศัตรูประเภทโดรนได้ Talent แรกนั้นจะสามารถ summon ตัวของโล่ออกมาได้ ตัวโล่นั้นจะสามารถอยู่ได้นาน ห้าสิบ วินาที แต่จะวางได้แค่ สี่ ช่องรอบตัวของเจสสิก้าเท่านั้น เมื่อโล่ลงสู่สนาม ตัวของเจสสิก้านั้นจะทำการเปลี่ยนทิศทางการโจมตีให้หันตามไปในทิศทางเดียวกับโล่ นี่คือตัวละครตัวแรกที่สามารถหันตัวละครได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอนและลงใหม่ และนอกจากนี้ยังมีเพิ่ม def ให้กับตัวเองและคนที่อยู่ข้างหลังอีกด้วยที่สำคัญคือตัวของโล่นั้นไม่กินช่อง deploy slot เราจะวางตอนไหนก็ได้ไม่เปลืองที่อยู่แล้ว Talent สอง เมื่อตัวของโล่ถูกโจมตีจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม เอส พี ให้กับตัวของเจสสิก้าหนึ่งหน่วย มาที่สกิลกันบ้าง สกิลแรกเพิ่ม Attack ให้กับตัวเอง เพิ่ม Defense ให้กับตัวเองและโล่ของนาง นอกจากนี้ยังเพิ่มระยะเวลาในการอยู่บนสนามของโล่อีก และสกิลนี้เป็นสกิลแบบ Infinity โดยรวมแล้วเป็นสกิล เอ เอฟ เค ที่ถือว่าไม่ได้แย่เลย ถึง เอส พี ที่ใช้อาจจะดูเยอะ แต่เอาจริงๆมันแก้ปัญหาได้การเราเอาโล่ไปวาง ทีนี้เราก็สามารถปั๊ม เอส พี ได้แบบชิวๆแล้วครับ แต่นั่นแหละก็ขึ้นอยู่กับว่ามีมอนมาให้ตีแค่ไหนอะนะ ส่วน damage ที่ทำได้นั้นก็ถือว่าอยู่ในระดับที่กลางๆ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่จนเกินไป แต่ถ้าเจอในกรณีที่มอนมาเป็นกลุ่มเยอะๆเนี่ย สกิลนี้ก็แอบเอาไม่อยู่เหมือนกัน ยังไงก็ลองหาตัว damage มาช่วยเสริม damage ตรงที่ขาดหายไปแล้วกันนะครับ สกิลสอง เบื่อแล้วยืนถือโล่ควักปืนมายิงเลยง่ายกว่า เพราะเมื่อสกิลทำงานจะทำการขยายระยะการโจมตีเพิ่ม Attack และลดระยะเวลาในการโจมตีลง ศูนย์จุดเก้า วินาที นอกจากนี้ยังมี buff หลบให้อีก ถือว่าเป็นสกิลที่เอามายิงในยามคับขันได้ดีเอามากๆ ด้วยระยะที่เพิ่มขึ้นมา บวกกับตัวของนางนั้นสามารถยิงโดนได้อยู่แล้ว เราสามารถเอานางมาเป็น sniper ตัวสำรองก็ยังได้เลย แต่ถ้าเจอมอนที่ตัวเกราะหนาๆเนี่ยอาจจะต้องตามสภาพนะครับ เพราะน้องยิงไม่ค่อยเข้าเลย แล้วไหนจะสกิลที่หมดไวระดับหนึ่งเลยยิงแป๊บๆอ้าวสกิลหมดแล้ว แต่ก็ยังมีตัวของ buff หลบอยู่ทำให้มั่นใจได้ระดับหนึ่งว่าอาจจะไม่ได้โดนโจมตีถึงตายได้ในครั้งเดียว ถ้าดวงดีพอนะ หรือไม่ก็ใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือวางโล่ดักไว้แล้วก็ยิงฟรีๆไปเลย สกิล สาม สกิลชูโรงของนาง เมื่อใช้งานจะเพิ่มระยะการโจมตีโป่งหนึ่งช่อง เพิ่ม Attack และเพิ่ม Defense ให้กับตัวเอง ตัวของโล่เองนั้นก็ได้เพิ่ม Defense ไปด้วยอีกเช่นกัน นอกจากนี้เมื่อเราวางโล่บนสนาม เจสสิก้าจะทำการยิงลูกระเบิดออกไปข้างหน้า พร้อมทั้งทำ damage กายภาพให้กับศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะ โดยลูกระเบิดนั้นจะมีรัศมี damage อยู่ที่ แปด ช่องรอบตัว นอกจากนี้ยัง stun เป้าหมายดังกล่าวอีกด้วย และสกิลนี้เป็นสกิลรูปแบบกระสุน โดยจะมีกระสุนให้ทั้งหมด ยี่สิบ นัด ถือว่าเป็นสกิลที่ดีที่สุดสำหรับตัวของนางแล้ว ถึงอาจจะไม่ได้ระยะกว้างเท่ากับสกิล สอง แต่ damage ที่ทำได้นั้นถือว่าแรงพอที่จะเคลียร์ตัวเกราะหนาๆได้เลย นอกจากนี้ตัวของโล่เองนั้นก็ถือว่าถึกเอามากๆ ถ้าเจอมอนที่ตีกายภาพนี่แทบจะสะกิดโล่เลย แต่ถ้าเจอมอนที่ตี damage เวทเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวบอกลาโล่สุดแข็งแกร่งนี่ไปได้เลย นอกจากนี้ก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆมาฝากกัน ด้วยความที่ว่าสกิลนี้เป็นสกิลรูปแบบกระสุนคุณสามารถสแปมโล่ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง แต่เอาตรงๆนะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลย เพราะว่าคุณต้องมานั่งรอโล่รีทุกๆ สามสิบ วินาทีเนี่ย ซึ่งตรงเนี้ยเอาจริงๆเนี่ยไว้ใช้ในโอกาสที่เราต้องการปิด damage จริงๆก็ได้ แต่ถ้าหากใครอยากจะลองก็ถ้าคุณว่างพอก็เอาเลย การอัพสกิลนั้นส่วนตัวผมแล้วให้แค่สกิล สาม สกิลเดียวพอครับ เพราะมันดูดีที่สุดแล้วในบรรดาสกิลทั้งหมด แต่ถ้าหากใครอยากจะเล่นสกิล หนึ่ง กับสกิล สอง เนี่ย ก็สามารถอัพมาเล่นได้เช่นกันนะครับ ตัวของโมดูลนั้นจะมาให้อัพกันในอีเวนต์ Rainbow Six Part สอง โดยเงื่อนไขก็ตามรูปภาพเลย ฆ่ามอน สามสิบ ตัวกับผ่านด่าน สามขีดแปด โดยใช้เจสสิก้าของเราเองฆ่าตัวบอสอย่าง Skull Shatter เมื่อปลดโมดูลมาแล้ว stage แรกนั้นจะทำให้ตัวของเจสสิก้าสามารถลบ buff ล่องหนของศัตรูได้ stage สอง จะ buff status ของโล่และทำให้โล่อยู่นานขึ้นเป็น ห้าสิบห้า วินาที และ stage สาม จะ buff status ของโล่มากขึ้นไปอีก และทำให้โล่นั้นอยู่นานขึ้นเป็น หกสิบ วินาที โดยรวมแล้วถือว่าเป็นโมดูลที่ดีมากๆอันนึง ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็อัพไว้แค่ stage หนึ่งก็ได้ครับ ถือว่าคุ้มเอามากๆแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะใช้นางบ่อยๆ แล้วก็อัพไป stage สอง หรือไม่ก็ stage สาม ได้เลยครับ แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนเลย ในส่วนของ pot นั้นเช่นเคยครับ pot หนึ่งก็สามารถจบได้ทุกคอนเทนต์แล้ว แต่ถ้าหากใครอยากกด pot เพิ่มผมแนะนำที่ pot สาม ก็พอแล้วครับ เพราะอย่างน้อยก็ทำให้ได้ defense เพิ่มขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์จาก talent หนึ่งก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของทุกท่านเลยนะครับ ว่าอยากจะกด pot ไหนแล้วแต่เลย โดยสรุปแล้วถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเพราะนอกจากจะยืนชนได้แล้วยังทำ damage ได้ระดับหนึ่งอีกด้วย แถมยังมีโล่ที่สามารถนำมาช่วยบล็อกในยามคับขันได้ แล้วตัวของโล่เนี่ยยังถือว่าเป็นแบตเตอรี่ขนาดเล็กที่เอาไว้ช่วยปั๊ม เอช พี ให้ได้อีกด้วย ถ้าในคอนเทนต์ทั่วไปอาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรมาก แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์อย่าง ไอ เอส ในระดับ เอ็น สิบห้า หรือลงเหมืองที่วางตัวได้จำกัด เจสสิก้าถือว่าเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีเอามากๆ แต่ใน ซี ที ณตอนนี้ยังต้องรอการพิสูจน์ตัวเองอยู่ว่าจะสามารถพาเราได้ไปถึงจุดไหน ส่วนข้อเสียของนางนั้นก็คงเป็นเรื่องของการที่เวลาเราไปสู้กับมอนที่ตีเวทแรงๆ ถ้าเราเลี้ยงฮิวได้ไม่ดีแล้วก็ก็เตรียมตัวไปเฝ้ายมบาลได้เลย และในส่วนของความคุ้มค่าของตัวละครเจสสิก้านั้น ผมจะให้อยู่ที่ มีก็ดีไม่มีก็ได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวตัวนี้ ใครที่จะกดหาเจสสิก้าผมก็ขอให้โชคดีทุกท่านด้วยละกันนะครับ เช่นเคยคลิปรีวิวนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น อย่าลืมดูรีวิวเจ้าคนอื่นเพื่อประกอบการตัดสินใจไว้ด้วยล่ะ และขอขอบคุณเหล่า member ที่คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปรีวิวต่อๆไปจะเป็นตัวไหนอย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยล่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ หิว